เกิดขึ้นตลอด2 วันครึ่ง3 วันนะ ถ้าเกิดว่า คือวันแรกที่ตัวผมมา ผมเข้าใจว่าการอบรมอะไรใช้เวลาตั้ง3 วัน เราอยู่กันแค่2 คน 3 คนเองทำไมเราต้องใช้เวลาตั้ง3 วัน มันจะมีเรื่องราวอะไรมากมายกันขนาดนี้ พอมันผ่าน3 วันไป มันกลับกลายเป็น มันน้อยไป วันแรกมันความรู้สึกครั้งแรกมันเยอะไป แต่วันนี้มันกลับกลายเป็นน้อยไป ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นอย่างอะไรนะแต่สำหรับผมอ่ะมันก็เกิดกับความผูกพันแหละ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามองกันอาจารย์กับพี่วิก็เหมือนพี่ชายกับพี่สาวคนหนึ่งที่เราพูดแต่สิ่งดีๆต่อกันอ่ะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ดีต่อกันมา อาจารย์ก็มอบแต่สิ่งดีๆให้ผมพี่วิก็มอบแต่สิ่งดีๆให้ผม มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผูกพันถ้าถามว่ามันก็รู้สึกใจหายนะ มันระยะเวลาแค่3 วันเองอะเราก็รู้สึกว่าใจหายเราก็รู้สึกว่า ตัวผมยังพอมีเวลา ตัวผมยังพอมีเวลาก็ แล้วก็ยังรู้สึกว่าตัวเองอะ ยังต้องเรียนรู้มากกว่านี้ ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์ให้ไปไม่ได้เต็มนะผมรู้สึกว่า ตัวผมเองอะจะต้องมา สร้าง ส่วนที่มันบกพร่องของตัวเอง โดยที่มีคนตัดสิน คือผมตัดสินตัวเองไม่ได้ผมกลับไปพูดที่ครอบครัวผม ผมกลับไปพูดให้เพื่อนผมฟัง มันก็ไม่ได้เกิดอะไรคือมันไม่ได้รับ feedback กลับมาที่เชื่อมั่นในตัวเราดีกว่าเหมือนกับเราพูดกับ specialist specialist บอกเรา กับเราไปบอกกับคนที่ทั่วๆไปอ่ะ เขาก็จะมองว่า ดีแล้ว พี่ก็ดีนะดีขึ้นแล้ว แต่ผมพูดกับอาจารย์ผมพูดกับพี่วิ อาจารย์บอกว่ามันดีแล้วแต่มันยังขาด มันต้องเพิ่มตรงนี้ตรงนี้ผมคิดว่า มันดีสำหรับผม แล้วก็ผมก็ไม่คิดว่า วันหนึ่งผมจะเก่งเท่าอาจารย์ได้นะผมไม่ได้คิดแบบนั้นผมคิดว่า ผมดีขึ้นกว่าเดิมมากก็มากพอแล้วสำหรับผม แค่นี้ก็มากพอแล้วผมได้รับโอกาสจาก บริษัทแล้วกันที่ส่งมาหาอาจารย์ ที่ให้อาจารย์มาดูแลผม ผมถือว่าผมโชคดีตั้งแต่ต้นแล้ว โชคดีตั้งแต่เริ่มแล้วที่ได้รับเกียรติเป็นคนพูด แล้วก็ได้รับคำแนะนำ ได้รับคำสอนได้รับสิ่งดีๆ กับอาจารย์ มันก็เลยมีความรู้สึกดีตลอดเวลา แล้วก็ ต้องขอขอบคุณเลยครับจริงๆถ้าพูดยังไงก็ต้องขอขอบคุณเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งก็ต้องพูดว่าขอขอบคุณ เพราะว่ามันไม่มีคำพูดอื่นมาทดแทนได้เลย ไม่มีอะไรที่มันจะมาหักล้างกันได้เลยว่า คนหนึ่งที่เขาไม่ได้รู้จักเรามาก่อน อาจจะมาด้วยหน้าที่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้เรามารู้จักกันแล้ว เป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันอะไรผมไม่รู้หรอกแต่ผมรู้ว่าวันนี้เจอกันแล้วผมมีความรู้สึกดี ผมขอขอบคุณอาจารย์ผมขอขอบคุณพี่วิ ที่ทำให้ผมได้มีความรู้ ในวันนี้ขอบคุณครับ